สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาชวนทำเมนูข้าวไก่กระเทียมซอสเทริยากิกันครับ จะบอกว่าสูตรนี้อร่อยนัวมากๆนะ ใครยังไม่เคยลองทำทำตามได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะเดี๋ยวผมจะทำการทอดไข่ดาวก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบกินไข่เจียวก็สามารถทำไข่เจียวได้นะ แต่ส่วนผมเนี่ยคิดว่าเมนูไข่ดาวเนี่ยมันเข้ากับข้าวไก่กระเทียมของผมมากๆเลยนะครับอ่าผมก็ชอบกินไข่ขาวแบบเกรียมๆนิดนึงนะ ก็มันจะติดกระทะเล็กน้อยนะครับ กระทะอันนี้มันไม่ค่อยจะโอเคแล้วนะ เดี๋ยวต้องรองบประมาณในการซื้อกระทะใหม่นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ไข่ดาวประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้นำเนื้อไก่นะครับ ลงไปทำการผัดต่อได้เลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าไก่จะสุกนะ เนื้อไก่นี่ผมจะหมักด้วยซอสหมักนะครับผม เป็นซอสหมักสำเร็จรูปนะครับ เขาก็จะมีรสชาติเค็มๆหวานๆนิดๆนะ ก็เอามาผัดรวนได้เลย ใครรู้สึกว่าแห้งไปสามารถเติมน้ำมันพืชลงไปนิดนึงได้นะครับ อ่ะ เมื่อไก่เริ่มที่จะสุกแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสกันต่อนะครับทุกคน โหจะบอกว่ากลิ่นของเนื้อไก่กับซอสหมักเนี่ยหอมมากๆเลยนะครับ เวลาเอามาผัดกับกระทะเนี่ยดูทรงแล้วหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะอร่อยมากๆเลยครับ อ่าเนื้อไก่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้สุกเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวทำการปรุงรสกันต่อเลย เราจะใช้ซอสเทริยากินะครับในการปรุงนะ บีบใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ซอสเทริยากิของผมนะครับจะเป็นซอสเทริยากิแบบคลีนนะจะลดโซเดียมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะ และขั้นตอนต่อไปก็ใส่ซอสปรุงรสลงไปนิดนึงนะครับผม ตามด้วยไซรัปนะครับผม เป็นแบบสูตรน้ำตาลด้วยนะนิดนึง และตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับ กระเทียมเจียวสำเร็จรูปแบบแห้งๆนะครับ เอามาผัดเนี่ยอร่อยมากๆเลยครับทุกคน หรือใครจะสะดวกเจียวเองก็ได้นะครับ ถ้าเจียวเองก็จะได้ความหอมอร่อยนะครับผม ถ้าไม่สะดวกก็ซื้อสำเร็จรูปเอาง่ายกว่าเยอะเลยครับ อ่าขั้นตอนต่อไปก็ทำการผัดคลุกเคล้านะครับผมให้เข้ากัน อ่าตอนนี้ไก่กระเทียมของเราก็ใช้ได้แล้วนะครับทุกคนอ่านำมาตักราดบนข้าวสวยร้อนๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ไหนใครชอบกินเมนูข้าวไก่กระเทียมบ้างไหนลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยสิครับ อยากรู้ว่ามีพี่ๆที่เป็นสาวกข้าวไก่กระเทียมเยอะไหมนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบเมนูที่ใส่กับกระเทียมเจียวมากๆ จะเป็นไก่หรือหมูเนี่ยได้หมดเลยนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็นำเสิร์ฟพร้อมกับไข่ดาวได้เลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ อ่าหรือใครอยากกินเป็นไข่เจียวก็ได้นะ ก็ทอดไข่เจียวกินนะครับ นี่วางลงไปแบบนี้เลย ไข่แดงไม่ต้องสุกด้วย ชอบกินไข่เยิ้มๆไข่ลาวานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูได้นะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปกับเมนูง่ายๆนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ